ในปฏิจจสมุปบาทก่อนอวิชชาคืออะไร
ไม่มี อวิชชานั่นแหละคือตัวเริ่มแล้วตัวนั้นคือตัวต้นความไม่รู้นั่นแหละคือตัวต้น
เป็น เหตุของทุกข์เลยใช่ไหมครับ
เหตุของอะไรนะ
เหตุของทุกข์เลยใช่ไหมครับ
ใช่นั่นแหละคือต้นเหตุใหญ่ที่สุดคืออวิชชาความไม่รู้
ก็เริ่มจากอวิชชา
มันไม่มีอะไร ยิ่งหย่อนไปกว่าความไม่รู้มันมีใครแทงไปตรงตรงอื่นได้อีกไหมล่ะ พระเจ้าเนี่ยแทงไปหาไปหาอวิชชาเป็นตัวสุดท้ายแล้ว อวิชชาคือความไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่าเนี่ยทุกข์ ไม่รู้ว่าเนี่ยต้นเหตุของทุกข์ไม่รู้ว่าเนี่ยวิธีการดับไปโดยไม่เหลือความทุกข์แล้วก็ไม่รู้ว่าเนี่ยคือ วิธีการดับไปโดยไม่เหลือความทุกข์มันไม่รู้หลักอริยสัจพอเวลาไม่รู้ปุ๊บมันก็ละไม่ได้ มันถอยออกไม่ได้ มันก็เลยกลายเป็นทำให้มีสังขารเกิดขึ้นสังขารทั้งหลายเกิดขึ้น ให้มีให้เป็นก็ไล่ตามลำดับ ปฏิจจสมุปบาทอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่มันจะยิ่งไปกว่าไอ้ตัวไม่รู้แล้วเพราะมันไม่รู้สัจจะความจริงมันจึงหลงเหมือนเราไม่รู้เนี่ย ตัวดูตัวดูดูตัวไม่รู้ง่ายมากเลย สมมติว่า เราไม่รู้ว่า อีข้างในร้านกาแฟนี่มีอะไรบ้าง เราจะเริ่มอะไร เดาใช่ไหมมันจะเริ่มมองแล้วว่าข้างในมีอะไรว่าสังเกตแล้วยิ่งมีเหตุปัจจัยมากระตุ้นให้เรารู้สึกอยากข้างในสวยมากเลยสวยยังไงว่ามันจะเริ่มคิดปรุงแต่งแล้วใช่ป่ะ เนี่ยสังขาร มันเริ่มทำงานแล้วแล้วมันก็จะเริ่มไหลไปตามลำดับอย่างนี้ไปตามลำดับไปตามลำดับไปตามลำดับ ก็ไล่ไปตามลำดับที่เกิดขึ้นของความทุกข์ อันนี้มันเป็นเหตุ แต่เรากว่าจะเห็นเหตุอ่ะเราจะเห็นตัวทุกข์ก่อน โดนตบหน้าทุกข์ไหม โดนคนนอกใจทุกข์ไหม ทุกข์ใช่ป่ะ พัดผ้าผิดหวังจากของรักทุกข์อยู่แล้วใช่ป่ะ เราทุกข์ไหมเวลาผิดหวัง ทุกข์มากใช่ป่ะเพราะว่ามันทุกข์เพราะอะไร มันทุกข์เพราะว่า เราเนี่ยไม่รู้เหตุของมัน เราไม่เข้าใจหลักสัจจะความจริงเราไม่รู้เราจึงคิดนึกติดตึกไปตามอำนาจในความเพลินหรือความพอใจของตัวเอง พระพุทธเจ้าเลยให้เราเนี่ยไปรู้ทุกข์ก่อนตัวแรก ทุกข์ของอริยสัจทุกข์ตัวแรกเลยคือความทุกข์ เพราะฉะนั้นพอเวลามันเป็นตัวทุกข์เกิดขึ้นเนี่ย ไอ้ตัวความทุกข์เนี่ย เราต้องเห็นมันต้องรู้ทั่วถึงมันต้องรอบรู้ในมัน อะไรบ้างอะที่เป็นทุกข์เกิดเป็นทุกข์ แก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์ มันทุกข์หมดเลย พระพุทธเจ้าเลยสอนให้เราเนี่ยเรียนรู้วิถีการ ให้รอบรู้ทั้งหมดว่าอะไรเป็นทุกข์ต้องรู้ให้หมดด้วยนะ ถ้ารู้ไม่หมดก็ละมันไม่ได้ ถ้าเราเห็นว่านี่เป็นสุขเราจะละมันไหม ไม่ละถูกต้องป่ะเพราะเรายังเห็นอยู่ว่าเป็นสุขจึงไม่ละมัน เราเห็นไอ้นี่เป็นสุขอยู่จะละมันได้ไหมก็ละไม่ได้มันก็จะยังยึดครองในสิ่งนี้ต่อไปเพราะเราไม่เห็นว่ามันทุกข์ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเราต้องรอบรู้ในทุกข์ให้หมดรู้ให้จบหมดสิ้นเลยรอบรู้ รอบรู้จึงละมันออกได้ทีนี้ถ้าเราไม่รู้จักว่าตัวทุกข์เนี่ยมันคืออะไร ไม่มีทางเลยที่เราจะเดินออกจากวิถีของความทุกข์เนี่ยออกจากมันไปได้ไม่มีทาง เพราะเราไม่รู้ ไอ้ตอนนี้แหละเกิดจากการที่เราไม่รู้ว่าไอ้ทุกข์เนี่ย เวลามันทุกข์เนี่ยมันทุกข์หนักหนาสาหัสขนาดไหนมันไม่รู้ตรงนี้ปัญหา มันไม่รู้ว่าการมีสามีภรรยามันทุกข์ มันไม่รู้ว่าการมีหนี้มีสินมันทุกข์ มันไม่รู้ว่าการอยากได้อยากมีอยากเป็นมันเป็นทุกข์ มันไม่รู้ว่าการเกิดการแก่การเจ็บการตายมันเป็นทุกข์ มันไม่รู้เรื่องนี้ พอเวลามันไม่รู้มันจะละได้ไหมล่ะมันก็ละไม่ได้เวลามันเห็น คนที่เรารู้สึกชอบ มันก็จะรู้สึกอยากจะได้เขามาเป็นของเราทุกที เวลาเราเลิกจากสามีภรรยา อยากจะได้คนใหม่เวลาไปเห็นคนที่ชอบมันก็จะรู้สึกอยากจะอยากจะได้คนนี้กลับมาเป็นสามีภรรยาของเราทุกทีเลย มันเป็นแบบนี้ทุกที เรารู้ว่าการเป็นหนี้ เป็นทุกข์อย่างยิ่งในโลกใบนี้ แต่ก็เป็นหนี้ทุกที ไม่เคยมองเห็นความทุกข์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงไม่เห็นความทุกข์เรารู้เรามองเห็นหมดทุกอย่างว่าการมีลูก มันเป็นภาระ มันเป็นทุกข์อย่างยิ่งในโลกแต่มีไหมมีการซื้อกระเป๋าแต่ละใบเราก็รู้อยู่ว่ามันจะเดินไปสู่ความทุกข์ในโลกแต่เราก็ยังซื้อไหม ก็ยังซื้อเรารู้ว่าการเป็นหนี้สินเป็นทุกข์เราก็เลยอยากได้อยากมีอยากเป็นด้วยการไปหยิบยืมเงินชาวบ้านเพื่อมาแก้ไขอัตตาตัวตนความทุกข์ของเราเอง สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเดินสู่ความทุกข์เพราะเราไม่รู้จักว่าทุกข์คืออะไร เราไม่รู้เหมือนเราจะคบ แต่เราไม่รู้ว่าเขานิสัยเป็นยังไงอ่ะเราจึงต้องทุกข์เพราะเขา เพราะอนาคตเราไม่รู้เลยว่าเขาจะดีหรือเขาจะเลวถูกต้องป่ะเนี่ยมันจะทุกข์ตั้งแต่ตอนไม่รู้ครั้งแรก แต่เราเอาไหม เอาเอาเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้ เราก็เลยอยากจะลองมาสักตั้งหนึ่งว่าจะเป็นยังไงสุดท้ายรอดไหมไม่รอด ความตายย่อมเกิดขึ้นแก่เราเหมือนการที่เข้ามาเกิดลองเกิดดูสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันยังอยากเกิดอยู่ยังอยากเกิดต่อไปแล้วการเกิดเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเมื่อเกิดแล้วต้องรับผลอะไรบ้างต้องมีอะไรบ้างต้องเป็นอะไรบ้างแต่เราก็อยากจะเกิด เพราะอะไรเพราะเราไม่รู้ว่าหลังจากการเกิดแล้วจะต้องเจอกับอะไรบ้างเราก็ปรุงแต่งว่าอาจจะเป็นความสุขก็ได้ เราก็ปรุงแต่งว่าอาจจะเป็นความทุกข์ก็ได้เราปรุงแต่งไปหมดแต่เห็นจริงไหมไม่จริง นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องรอบรู้ในความทุกข์ เพราะเราจะได้รู้จักมันอย่างชัดเจน เราไม่รู้จักสามีภรรยาเรา เราไม่รู้จักเขาจะตกลงปรงใจในการแต่งงานกับเขาได้ไหม ไม่ได้เราต้องรู้จักเขาให้รอบให้รอบคอบคัดกรองแล้วคัดกรองอีกตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกจนกว่าจะมั่นใจว่าเขาจะสามารถเป็นสามีภรรยาที่ดีต่อเราได้ แต่คำถามอนิจจังอ่ะมันไม่เที่ยง คิดว่าดีแล้วนะคิดว่าเลือกเหมาะสมที่สุดแล้วแต่สุดท้ายมันก็นำไปสู่ความทุกข์อีกนะ มันนำไปสู่ความเดือดเนื้อร้อนใจอีกไหม ก็นำไปสู่อีกอยู่ดีสุดท้ายเป็นไงเราก็ร้องไห้น้ำตาไหลไม่ต่างจากของเดิมซ้ำอีกแล้วเพราะอะไรก็เพราะไม่รู้อีกนั่นแหละจึงอยากรู้อยากลิ้มอยากลอง ของที่เราเข้าไปพอใจในมันก็เกิดความอยากได้อยากมีอยากเป็นในตัวเนี้ยขึ้นมา เนี่ยคือความที่เราไม่รู้จักว่าทุกข์คืออะไร เราจึงเลยพยายามเข้าไปรู้มัน รู้มาเสร็จปุ๊บเราดันไปติดสยบมัวเมาเนี่ยมันละมันออกไม่ได้ทิ้งมันออกไม่ได้ไถ่ถอนบรรเทามันออกไม่ได้ เราจึงติดอยู่ในความทุกข์แบบเนี้ยตลอดสังสารวัฏยาวนานเพราะเราไม่รอบรู้ในทุกข์ เนี่ยทุกข์ สมุทัยคือเหตุเกิดใช่ไหมต้นเหตุของมันอย่างที่เราถามอาจารย์เรื่องอวิชชาเป็นต้นเหตุ ทีนี้มันมีเหตุเกิด ผู้จะบอกว่าต้นเหตุของความทุกข์มันมีคือเหตุเกิดของความทุกข์มันมีเกิดขึ้นได้ ไอ้ต้นเหตุของความทุกข์เนี่ยพุทธเจ้าไล่ลำดับเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท สายเกิดใช่ไหมมันเกิดเหตุขึ้นมา เราเนี่ยไม่เคยเห็นนะว่า ชาแก้วเนี่ยเรารู้นะว่าขั้นตอนในการทำทำยังไงรู้ป่ะ ตอนนี้มีใครรู้บ้างเขาทำยังไงขั้นตอนในการทำทำยังไงใครเป็นคนทำรู้ป่ะน้ำร้อนกี่องศารู้ไหมแก้วเซรามิกทำจากอะไรไม่มีใครรู้เลยใช่ป่ะ วิธีการรู้คืออะไรเข้าไปดูมันตั้งแต่ต้นยันจบ แต่ทีนี้เราจะรู้ยังไงสุดท้ายถ้าเรารู้เองรู้ได้ไหม รู้เองรู้ไม่ได้เพราะเราอาจจะรู้ผิดก็ได้ใช่ป่ะเราอาจจะรู้ถูกก็ได้ใช่ไหมอันนี้จังอีกเพราะเราไม่ใช่สัพพัญญูเราไม่สามารถเนรมิตความรู้ขึ้นมาเองอย่างสัมมาสัมพุทธะได้ พระพุทธเจ้าเลยบอกลำดับการเกิดขึ้น โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปรู้เอง แต่ให้รู้ลำดับไว้ก่อน เรียกว่าลำดับของการศึกษาเมื่อเรารู้ต้นเหตุของความทุกข์มันเกิดขึ้น เราก็ไปตามดูมัน ตามดูมันว่าอะไรมันเป็นแบบนั้นจริงไหมเพราะเรารู้เหตุแล้ว ทีนี้เราก็เริ่มไล่ย้อนหลังไปดูว่าชาแก้วเนี่ยมันใช้วิธีอะไรใช้น้ำร้อนกี่องศา เวลาชงชงกี่นาทีเขย่าชากี่นาทีใช้ชากี่กรัม เราจะเริ่มรู้ได้เพราะอะไรเราไปเห็นลำดับ แต่ถ้าเราไม่รู้ตามลำดับ เราจะลำดับชาว่าอะไร เราอาจจะไปจำชาตอนสุดท้ายก็ได้ว่าเขาชงเสร็จแล้วเป็นน้ำเราก็เลยคิดว่ากระบวนการขั้นตอนมีแค่การใส่ชายกชาออกแล้วดื่มได้เลยแต่พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ใช่มันมีต้นเหตุก่อนหน้านั้นมีการตวงน้ำมีการวัดอุณหภูมิมีการเลือกน้ำที่เหมาะสมน้ำธรรมดาหรือน้ำแร่ มันมีกรรมวิธีของมันมันมีลำดับขั้นตอนของมันแต่เราอาจจะไปเห็นแค่สองขั้นตอน แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยเห็นตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันขั้นตอนสุดท้ายแล้วพระองค์จึงบัญญัติให้เราเห็นชัดฉะนั้นการจะรู้ต้นเหตุเหตุของทุกข์เนี่ยพระพุทธเจ้าให้ละมัน ละมันให้ได้อย่าให้มันเกิด เพราะถ้ามันมีต้นเหตุในการเกิดมันจะต้องทุกข์ร้อนต่อไปเรื่อยๆเมื่อมีสิ่งสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น สิ่งสิ่งหนึ่งย่อมตามมาได้เพราะมีสิ่งนี้สิ่งเนี้ยมันเป็นปัจจัยอยู่ไอ้สิ่งเนี้ยจึงเกิดขึ้นตามมาได้พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าทุกข์มันควรรอบรู้ใช่ไหมไอ้สมุทัยเนี่ยเหตุเกิดควรอย่าให้มันเกิดเหมือนอกุศลที่อยู่ในใจอย่าให้มันเกิดอ่ะต้องรีบดับ ความรู้สึกนึกคิดอะไรที่มันเศร้าหมองในใจอกุศลอะไรที่มันเศร้าหมองในใจต้องรีบดับให้ไวต้องละให้เร็ว เร็วที่สุดไวดุจกระพริบตา ไวปานสายฟ้าฟาดแวบเดียวอย่างเงี้ยสายตาเรามองไม่เห็นสายตาเรามองไม่ทันมองจุดเนี้ยเป็นเหตุ มองเห็นให้ได้แล้วละมันให้ออก เยาอย่าเก็บไว้นะอกุศลเก็บไม่ได้ความเห็นผิดเก็บไม่ได้ ทำไมอาจารย์ถึงให้ความสำคัญกับความเห็นผิดมาก พยายามจะละพยายามจะไถ่ถอนบรรเทาพยายามจะแก้ไขเพราะอะไรถ้าเรายังเชื่อว่าการร้องขอรอผลดลบันดาล มันสามารถแก้ไขไอ้ต้นเหตุของความทุกข์ได้คือสมุทัย แล้วเราจะแก้สมุทัยจบไหม ไม่จบเพราะอะไรเราไม่ได้แก้ที่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมแต่เราไปแก้ที่อะไรพิธีกรรม และคำถามแก้พิธีกรรมมันจะแก้ยังไงในเมื่อพิธีกรรมมันเป็นของหลอกลวงมันไม่ใช่ของจริง พิธีกรรมมันไม่ใช่เปลือกด้วยไม่ใช่แก่นไม่ใช่กระพี้ด้วย มันไม่ใช่อะไรมันหลอกมันปลอม ดังนั้นพิธีกรรมต่างๆเนี่ยมันไม่ต่างจาก มารน่ะมารผู้บาปคอยหลอกไม่ต่างจากกาฝากด้วยซ้ำไป ต้นไม้เนี่ยมันมีต้นของมันมีเปลือกมีแก่นมีกระพี้มีรากมีใบของมันทุกอย่างมันมีของมันแต่มันได้มีกาฝากมาเกาะเพื่อแสวงหาผลประโยชน์เพื่อให้เราอะไรให้เรามีความเห็นผิด กาฝากมันดูดเอาแร่ธาตุจากต้นไม้ออกไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วมันก็แพร่กระจายกาฝากใช่ป่ะถ้ามีหนึ่งก้อนมันจะมีก้อนที่สองต่อไปไหมจะมีก้อนที่สามต่อไปไหมมันจะดูดเอาแร่ธาตุทรัพยากรจากต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยไปจนไม่เหลือเลยและที่สุดเป็นต้นไม้นั้นตายไหมต้นไม้นั้นจะตายเพราะอะไรมันดูดเอาแร่ธาตุไปจนหมด เช่นเดียวกับความเห็นผิดเมื่อเกิดหนึ่งความเห็นผิดความเห็นผิดเนี่ยมันจะกระจายตัว ไปเรื่อยๆจนที่สุดมันจะบกบังบดบังบิดเบือนปิดบังซ่อนเร้นความจริง เหมือนกับมันดูดแร่ธาตุอะดูดแร่ธาตุจากต้นไม้กาฝากเพราะฉะนั้นความเห็นผิดเนี่ยในเรื่องของพิธีกรรมต่างๆการอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาล มันเป็นของปลอมทั้งหมดไม่มีความจริงเกี่ยวข้องไม่มีสัจจะความจริง เกี่ยวข้องในสิ่งนั้นเลยไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวพระพุทธเจ้าจะบอกว่าอะไรให้ละ ละความเห็นผิด ละอวิชชา ละพิธีกรรมแล้วให้เจริญกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ถ้าเราเจริญกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริต ไอ้ตัวเนี้ยจะสามารถละได้มันอยู่ในนิโรธ แต่ตอนนี้เราต้องรู้ก่อนว่าไอ้ต้นเหตุของความทุกข์แต่ละตัวมันเกิดขึ้นยังไงอาจารย์อธิบายหลายครั้งไอ้ต้นเหตุของความทุกข์ใช่ไหม ตัวต้นเหตุ มันเกิดขึ้นได้จากอะไร มันเกิดขึ้นจากเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายความไม่รู้แจ้งเห็นจริง ไม่รู้จริงอ่ะไม่รู้อะไรสักอย่างเลยไม่รู้ว่าไอ้ต้นไม้นี้ชื่ออะไร ไม่รู้ว่าใบนี้ใบอะไรไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างไม่รู้ว่าประโยชน์มันเกิดอะไรบ้างไม่รู้อะไรเลย เราก็เริ่มอะไรคิดเอง ปรุงแต่งเองว่าสิ่งนี้มีสิ่งนี้เป็นแบบนั้นแบบนี้ สังขารทั้งหลายจึงเกิดขึ้น สังขารทั้งหลายตัวนี้มันเป็น มันเป็นกายสังขารวจีสังขารจิตตสังขาร กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะ มันเป็นเจตนาปรุงตัวให้เกิดขึ้นกายวาจาและใจเกิดขึ้นในขณะนี้ นี่เรียกว่าไอ้ตัวสังขารทั้งหลาย สังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เมื่อมีการปรุงตัวปรุงแต่งเกิดขึ้นต้องมีตัวเข้าไปรู้ไม่รู้ไม่ได้มันต้องรู้ใครสั่งน้ำ ทีนี้มันต้องเข้าไปรู้ไงรู้ว่าไอ้สิ่งสิ่งเนี้ย มันทำมาหน้าที่อะไรเวลามันปรุงตัวมันปรุงตัวเรื่องอะไร กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมหรือกายสังขารวจีสังขารจิตตสังขารที่มันปรุงตัวขึ้นมามันจะต้องมีตัวเข้าไปรู้ ไอ้ตัวรู้ตัวปรุงแต่งตัวนี้ก็คือไอ้ตัวสังขาร มันเข้าไปปรุงมันเข้าไปรู้เอ้ยไม่ใช่มันเป็นเรื่องของวิญญาณเข้าไปรู้ไอ้ตัวสังขารนี้ เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณ เป็นตัวรู้แจ้งในอารมณ์มันรู้อารมณ์ของอะไรกายสังขารวจีสังขารจิตตสังขารเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป ไอ้ตัวนามรูปเนี่ยคืออะไร นามรูปนามกับรูปนามมีอะไรบ้าง เวทนา สัญญาเจตนาผัสสะ มนสิการ ห้าตัวนี้คือนามธรรม ส่วนรูปก็คือมหาภูตะสี่ดินน้ำไฟลม นี่ปรุงตัวเกิดขึ้นแล้ว วิญญาณมีได้เพราะมีนามรูปนามรูปมีได้เพราะมีวิญญาณ อิงอาศัยต่อการเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน เมื่อมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีอะไรสลายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ พวกนี้คือสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ตาไปมองเกิดความเพลิดเพลินพอใจจะอธิบายเยอะแล้วตัวนี้ไม่อธิบายแล้วเดี๋ยวไม่ทัน ดังนั้นเวลาเราเห็นหลักการเกิดไปจนถึงชาติชรามรณะแก่ตายเศร้าโศกล่ำไรลำพันธ์ ทุกทุกกายทุกใจคับแค้นใจจึงเกิดขึ้น ในชีวิตของเราเนี่ยความทุกข์เกิดขึ้นอาการอย่างเงี้ยเนี่ยคืออาการของความทุกข์หน้าที่เรา เวลาเรา เห็นเหตุในการเกิด มันจะมีดับด้วยเกิดได้ต้องดับได้ถูกต้องป่ะไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรไม่ดับนะเกิดแล้วต้อง ดับเสมอ ทีนี้เวลาเราจะดับเราต้องดับมันยังไงอ่ะ เราต้องเห็นการดับของมันก่อนถึงจะดับมันได้ พระพุทธเจ้าให้เราเห็นเหตุเกิดของความทุกข์เพื่อให้เห็นว่าเวลาเราดับมันไปมันไปแบบนี้ แล้วเวลาดับมันก็จะดับตามกันลงไปแบบนี้ ไอ้นี่ดับไอ้นี่ดับตามไหมไอ้นี่ดับตามไหมไอ้นี่ดับตามไหมมันจะดับไล่ลำดับตามกันมาเกิดแบบไหนเวลาดับก็ดับแบบนั้นเหมือนกัน ไอ้นิโรธเรารู้แล้วว่ามันดับแบบนี้ ทีนี้ถ้าเราเข้าใจเหตุเกิด เวลาดับเราก็ต้องเข้าใจมัน การเกิดปรากฏของน้ำชาแก้วนี้ ถ้าแก้วน้ำชานี้ดับทำยังไงก็กินน้ำชาให้หมดใช่ไหมน้ำชาดับยังดับแล้วแล้วอาจารย์ก็ไปเสวยสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนาจากน้ำชานี้ต่อไปเปลี่ยนบริบทจากตรงนี้ไปเป็นสภาวะภายในร่างกายแล้ว ทีนี้เมื่อเราเห็นการเกิด เวลามันดับมันก็จะต้องเห็นดับด้วย เราเห็นเกิดเห็นดับ ซ้ำไปซ้ำมาวนเวียนเกิดยังไงดับอย่างนั้นตัวไหนเป็นตัวเหตุถ้าดับเหตุได้นิโรธเกิด ดังนั้นเวลาเราเห็นเนี่ยเราจะเห็นดับ สมมติเวลาอารมณ์หนึ่งเกิดขึ้นโกรธโกรธมากไม่พอใจมันเกิดความโกรธขึ้นมาพอเวลาโกรธเสร็จปุ๊บเราเห็นอารมณ์โกรธมันเกิดขึ้น แล้วเราก็เห็นมันเฮ้ยโกรธแล้ว ต้องอะไรสงบสติสัมปชัญญะงั้นเราไม่โกรธดีกว่า เมตตาต่อเขา ดับยัง ดับแล้วเนี่ยเรียกว่าเห็นดับแล้ว ตอนเกิดเราก็เห็นว่าอารมณ์มันกำลังพุ่งตัวขึ้นมาจากผัสสะกระทบตอนดับเพราะเราดับผัสสะไปเราไม่ปรุงแต่งต่อไม่มีสังขารต่อกับมันมันจึงดับไปใช่ป่ะนิโรธเกิด ทีนี้จะดับยังไงอ่ะมันเห็นแล้วว่าเกิดเกิดขึ้นอย่างนี้ดับดับอย่างนี้หรือเอาจะไม่ต้องพูดถึงมรรควิธีก่อน เราพูดถึงเฉพาะเกิดดับ ความสุขเกิดขึ้นตอนนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งดับไหมดับแต่ดับแน่นอนแต่ดับยังไงเห็นทันไหม ไม่ทันเพราะมันดับไปตอนไหนเราไม่รู้ยังไม่มีมรรคไปดู แต่ดับไหม ดับ วันนี้โกรธพรุ่งนี้หยุดโกรธได้ไหม วันนี้มีความสุขเดี๋ยวสักพักหนึ่งทุกข์ได้ไหมเนี่ยเกิดดับ เห็นต้นเหตุ เห็นดับ ทีนี้เรารู้เหตุเรารู้ดับ เราจะเอาอะไรไปดับพระพุทธเจ้าก็ให้เอามรรควิธีไปดับมรรคแปด เอามรรคแปดไปดับ ดับสมุทัยนะ เพื่อให้เกิดอะไรนิโรธ เวลามันดับเนี่ยคือใช้มรรคเข้าไปเดินมรรคมัน ไม่ใช่เข้าไปแทรกแซงไปดับด้วยการไปดับที่ต้นเหตุ ทีนี้ต้นเหตุของความทุกข์เวลาดับดับยังไงตัดที่ตัณหาความอยากตัดตัวเดียววิธีง่ายที่สุดลัดสั้นไวสุดดับความอยากเลย เอามรรควิธีในการไปดับความอยาก ดับยังไง วิธีการดับความอยาก ให้เราเอาสติ มาตั้งกับกาย เพื่อให้เรารู้ตัว เมื่อรู้ตัวแล้ว ให้เอามรรควิธีที่เรียกว่าปัญญาไปจับต่อคือการพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงว่าไอ้สิ่งสิ่งนี้มันไม่ใช่ตัวตนเรา ไอ้สิ่งสิ่งนี้มันเข้าไปยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ไอ้สิ่งสิ่งนี้มันจะเดินไปสู่ความทุกข์ร้อนอย่างยิ่งแก่เรานะ เนี่ยลักษณะของการเข้าไปตามดูตามรู้ตามเห็นในมัน หน้าที่เราคืออะไรเราเอามรรคไปจับ คือสมถะวิปัสสนา การทำสมถะจะสอนบ่อยมากคือรู้ลมหายใจพุทโธก็ได้ทำให้มันสงบอิ่มในอารมณ์อันเดียวเป็นการตัดอะไรตัดความคิดอื่นๆที่มันไหลไปตามอารมณ์ไม่ให้มันไหลไปให้มันรู้อยู่กับปัจจุบันขณะไม่ให้มันหลุดไปคิดรู้อยู่แค่อย่างเดียวทำไมต้องรู้อยู่ในอารมณ์อันเดียวเพื่อดับนิวรณ์ห้า ทำไมต้องดับนิวรณ์ห้าเพราะนิวรณ์ห้าเป็นเครื่องขวาง ไม่ให้เราเห็นการเกิดดับ มันเห็นไม่ได้ถ้ามีตัวนี้ขวางอยู่ไง มันขวางตาเราไว้อะ เหมือนแว่นมัวมองอะไรก็ไม่ชัดใช่ไหม เมื่อมองไม่ชัดมันก็พิจารณาไม่ได้เหมือนคนเป็นต้อกระจกอะ เป็นต้อกระจกมันก็เห็นอะไรไม่ชัดก็ต้องไปอะไรไปลอกต้อกระจกออกก่อน ไปลอกออก ทีนี้เราจะทำยังไงให้มันสะอาดก็ด้วยการทำสมถะเพื่อซักฟอกการพยาบาทเบียดเบียน คนที่ไม่มีการพยาบาทเบียดเบียนจิตจะอ่อนโยนต่อการทำการงาน ต่อการทำการงานคืออะไรต่อการทำวิปัสสนาต่อการพิจารณาทุกอย่างให้เป็นไปตามความเป็นจริงเพราะคนที่มีนิวรณ์ห้า สติมันไม่มีมันจะแทรก นิวรณ์มันจะแทรก ใจมันไม่กลาง มันไม่สงบ อย่างสมมุติในขณะที่เรากำลังมีกาม แล้วเราบอกว่าเราจะพิจารณาปัญญา เราอยากจะเห็นตามความเป็นจริง เราบอกว่า ชาเนี่ย มีคนเอามาเสิร์ฟและมีคนถามมาว่าชาเนี่ยอร่อยหรือไม่อร่อย แต่อีประเด็นคืออีคนชงชาเราเกลียดมันมากเลย พยาบาทเกิดเราคิดว่าชานี้จะอร่อยหรือไม่อร่อย แต่ความเป็นจริงอาจจะอร่อยไหม อาจจะอร่อยแต่เพราะเราพยาบาทกับมันจะอร่อยไหม เรากำลังปรุงแต่งจิตให้มันผิดจากหลักสัจจะความจริงถูกต้องป่ะ เนี่ยเรียกว่าไม่เห็นตามความเป็นจริงเรียกว่าอะไรไม่ยอมรับมัน เมื่อไม่ยอมรับมันใครเป็นคนทุกข์ เราทีนี้มันจะเห็นตามความเป็นจริงได้ไหม ไม่ได้เพราะเราแทรกแซงด้วยการอะไรมีพยาบาทเข้ามาขวาง มันจึงทำให้เรารู้เห็นตามความเป็นจริงว่าชาอร่อยหรือไม่อร่อยไม่ได้เพราะพยาบาทมันขวาง ด้วยการที่มันมีคนมาชงกาแฟชงชาเราเนี่ยไอ้ตัวชงชาเนี่ยมันดันเป็นคนที่ชงเนี่ยมันดันเราเกลียดมันอะเราดันเกลียดมัน มันเลยรู้เห็นตามความเป็นจริงไม่ได้นี่แทรกแซงเลยไหมนิวรณ์ห้ามันแทรก วิธีการคืออะไรดับความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายไม่ต้องไปรู้ว่าใครเป็นคนชงชา จะแดกก็แดกไปเลย ไม่ต้องไปรู้ว่าใครชงอย่างกาแฟแก้วเนี่ยอาจารย์ไม่รู้ว่าใครชง วิธีการคืออย่าเข้าไปแทรกแซงมันมีหน้าที่ในการรู้แล้วชิมมันไปตามความเป็นจริงอย่าให้มีนิวรณ์ กามฉันทะ อย่าพอใจอย่ายึดติด กามฉันทะอย่าพอใจในกามอย่าเข้าไปพอใจในกามคืออะไรจำได้อะสัญญามันมีว่าอีกาแฟเนี่ยอร่อยมากถ้ากินครั้งนี้ก็ต้องอร่อยเหมือนกันจะกินอีกกี่ครั้งก็ต้องอร่อยเหมือนกัน กามฉันทะแทรกแซงไหมแทรกแซงคำถามถ้ากินในขณะนี้ ดิ่งเข้าไป เกิดไม่อร่อยขึ้นมาทำยังไงอะ ทุกข์ไหม ทุกข์นี่ไง มันแทรกแซงตลอดเวลานิวรณ์มันแทรกการพยาบาทเบียดเบียนมันแทรกตลอดเวลา มันดับได้ไหมดับไม่ได้มันก็ขวางการรู้แจ้งเห็นจริงของเราถูกต้องป่ะ ทีนี้เราละกามฉันทะได้เราไปติดพยาบาทอีกอย่างที่มีคนชงเมื่อกี้นี่ไหมก็ละไม่ได้เห็นไม่ได้อีก ไปติดถีนมิทะความง่วงเหงาหาวนอนความสลดสดหูความซึมซึมเสื่องเสื่อง ขณะที่เรากำลังซึมซึมอยู่อะ ลิ้มรสชาติกาแฟอะคิดว่าจะรู้สึกไหม เด็กนั่งกินข้าวเนี่ยสลึมสลือแล้วก็ตักข้าวเข้าปากเคยเห็นเด็กไหมในคลิปวิดีโอมันกินคิดว่ามันจะรู้รสชาติอาหารไหม เพราะอะไรมันโฟกัสกับการหลับถูกต้องป่ะมันจึงเป็นตัวขวางการรับรู้เรื่องจริงในแก้วใบนี้ ขวางอีกแล้วไหมรู้ตามความเป็นจริงได้อีกไหมไม่ได้เพราะอะไรมันเสื่องซึมเวลาหลับมันจึงอะไรเหมือนหายไปหมดเลย ไม่มีสภาวะการรู้แจ้งอะไรเลยไม่รู้เนื้อรู้ตัวด้วยซ้ำอะไรมันหลุดไปเรียบร้อยแล้วสติมันดับเพราะอะไรเราหลับ ไอ้อาการถีนมิทะก็แทรกความจริงอีกรู้ไม่ได้มันจึงเห็นวิปัสสนาไม่ได้ไง เมื่อมันมีอุทธัจจกุกุจจะความฟุ้งซ่านความรำคาญ มาเกี่ยวข้อง กาแฟนี่ใครใส่อะไรมาปะวะเนี่ยคนชงมันถุยน้ำลายใส่มาปะวะมันเริ่มคิดจะอร่อยหรือไม่อร่อยสีมันแปลกๆไปเมื่อก่อนเรากินไม่ได้เป็นแบบนี้เริ่มปรุงแต่งละสังขารทำงาน เนี่ยเรียกว่าอุทธัจจะฟุ้งซ่าน พอเวลาฟุ้งซ่านปุ๊บเป็นไงไม่กล้ากินตัดสินใจไม่ได้ไม่กล้าเข้าไป อะไรอ่ะไม่กล้าเข้าไปเชยเชยชิมนะมันไม่กล้าเข้าไปรู้ตามความเป็นจริงของมันก็เริ่มอะไรอยากกินแต่กินไม่ได้เพราะเกิดความลังเลสงสัยก็เลยหงุดหงิดไม่พอใจรำคาญขึ้นมา ขวางอีกแล้วไหมขวางอีกแล้วสุดท้ายได้กินไหมไม่ได้ลิ้มรสทุกอย่างตามความเป็นจริงอีกแล้ว เห็นไหมเสื่อมไปดับไป และตัวสุดท้ายคืออะไรวิจิกิจฉาลังเลสงสัยถ้ากินเข้าไปจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราไหมกินได้จริงปะเนี่ย เฮ้ยแต่สีมันน่าจะกินนะแต่มันได้เหรอวะน้ำร้อนแบบนี้เหรอเอ๊ะน้ำร้อนแบบนี้ใช่หรือเปล่าวะ สภาวะเป็นเรื่องของสภาวะและอุณหภูมิประมาณนี้ใช่หรือไม่ใช่วะ สีกาแฟนี้ใช่หรือไม่ใช่วะเหมือนเรานั่งสมาธิเราไปเห็นแสงอะ แสงอะไรอะสีอะไรอะสีนี้คืออะไรความหมายว่าอะไรมันเริ่มสงสัยไปหมดในการภาวนาของตัวเองในขณะนี้ พอเวลามันติดตรงนี้มันเข้าไปรู้ได้ไหมรู้ไม่ได้อีกแล้วเนี่ยมันเป็นเครื่องขวาง ต่อการรู้ความจริง ดังนั้นเมื่อมีนิวรณ์มันจะรู้ปัญญาไม่ได้เพราะมันเข้าไปรู้ตามความเป็นจริงไม่ได้มันขวางหมดเลย วิธีการคืออะไรละให้หมดทิ้งให้หมด ไม่ต้องมีอะไรลังเลสงสัยการพยาบาทเบียดเบียนตัดทุกอย่างด้วยการเอาสติกลับมาอะไร จดจ่ออยู่กับสิ่งนี้จุดเดียวกายคตาสติคือกายรู้พุทโธก็ได้รู้อานาปานสติรู้ลมก็ได้รู้อะไรก็ได้รู้ไปให้มันอย่างเดียวเมื่อมันรู้ตัวนี้ตัวเดียวได้มันจะดับทุกอย่าง เมื่อมันรู้สิ่งนี้นิ่งแน่ชัดเจนแล้วเวลามันรู้ชัดเจน สิ่งที่มันรู้ชัดเจนแล้วสิ่งต่อไปที่มันเกิดขึ้นคืออะไร มันจะดับสิทีนี้ ไอ้ตัวที่มันขวางเรารอบแก้วกาแฟเมื่อกี้เนี่ยมันจะละหมดเลยมันจะดับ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 ไปทีละตัว จนที่สุดไอ้นิวรณ์ห้าเนี่ยดับสนิทในขณะที่เรากำลัง เข้าสู่ความสงบ พอเวลามันสงบปุ๊บจิตเหมาะสมกับการเห็นแจ้งตามความเป็นจริงแล้วจิตจะไม่มีอะไรแทรกแซงแล้วทีนี้ทำอะไรออกด้านวิปัสสนารู้เห็นตามความเป็นจริงเลยซัดกันให้มันเลยทีนี้ฟาดกันให้นัวอยู่ตรงนั้นอ่ะ เริ่มพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกตับไตไส้พุงอาหารใหม่อาหารเก่าพิจารณาปฏิจจสมุปบาทอย่างที่อาจารย์บอกนี่เมื่อกี้ก็ได้ความทุกข์มันเกิดขึ้นยังไงนี่หยิบมาประเด็นหนึ่งก็ได้ชีวิตเรามีความทุกข์ยังไงเริ่มไล่หาความทุกข์เลยอ๋อฉันทุกข์เพราะเรื่องนี้ฉันทุกข์เพราะมีแบบนี้ฉันทุกข์เพราะเป็นสิ่งนี้ เริ่มตามดูตามรู้ตามเห็นในความทุกข์นั้นย้อนกลับไปดูในอดีตฉันทุกข์เรื่องสามีภรรยาเพราะอะไรเอาปฏิจจสมุปบาทมาไล่ทีละจุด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 อ๋อเพราะสิ่งนี้อ๋อเพราะสิ่งนี้เพราะสิ่งนี้ ไล่พิจารณาแบบเนี้ยบ่อยๆซ้ำๆบ่อยๆซ้ำๆไล่ลำดับเอง ในขณะนั่งสมาธิอยู่อย่างเงี้ย นั่งหลับตาแล้วก็ไล่ลำดับไปประมวลผลเอาว่าไอ้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นมาในชีวิตเราหนึ่งเรื่อง มันเป็นปฏิจจสมุปบาทเหตุเกิดของความทุกข์เรื่องนี้คืออะไรไล่ตั้งแต่ต้นยันจบ แล้วเวลาดับไล่นิโรธตั้งแต่ต้นยันจบ แล้วเอามรรคไปดับวิธีการใช้มรรคดับไม่ได้ดับตอนนั้นเพราะอะไรเพราะเราเอาเรื่องเก่ามาพิจารณาใช่ไหมมันจะยังไม่ดับวิธีการคืออะไรครั้งต่อไปเจอทุกข์อีกนั่นแหละต้องใช้ดับมรรคดับในครั้งนั้น แต่การดูวิธีในการเจริญมรรคเนี่ยต้องไปเอาเรื่องเก่ามาเจริญ เพราะเรามองไม่เห็นฝึกก่อน เมื่อฝึกจนเกิดความเคยชินพิจารณาจนเกิดความชำนาญเวลาอารมณ์อะไรเกิดขึ้นในใจขณะภาวนามันมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นทีนี้แหละ เราจะเห็นทันทีเอามรรคดับเดี๋ยวนี้เลยโบ๊ะเลยปิดจบ อันนี้ก็สามารถทำได้ทำแบบนี้เลยไล่ทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันจนเกิดความเคยชินซ้ำๆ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 นอนเนื่องในสันดานจนอะไรมันรู้เห็นตามความเป็นจริงไม่มีอะไรแทรกแซงได้เลย เนี่ยวิธีการภาวนาสมถะวิปัสสนา ทำแบบนี้ไล่ไปทำทุกวันทำทุกวันทำทุกวันซ้ำๆจนเกิดความเคยชิน ให้มันนอนเนื่องในสันดานเราตลอดเวลา ทำแบบนี้แต่หยุดปัญหาอะไรปัญหาเราขี้เกียจ เราไม่ขี้เราขี้เกียจตามดูจิตตัวเองอะ ขณะนี้อารมณ์อะไรมันเกิดขึ้นมาเราไม่มานั่งคิดไงเราปล่อยอะไรปล่อยไหลปล่อยไหลไปเลยปล่อยให้มันไหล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 ไปไหนก็ไม่รู้แต่ไม่ยอมระงับยับยั้งมันไม่ยอมเข้าไปสังเกต พระเจ้าจึงบอกว่า ทำเหมือนแม่โคเนี่ยกำลังเลี้ยงลูกโค แต่แม่โคเนี่ยกำลังกินหญ้า แม่โคเล็มหญ้าอยู่ เมื่อแม่โคกำลังเล็มหญ้าอยู่แต่ลูกน้อยเนี่ยกำลังเล่นอยู่ที่ไกลๆต้องใช้วิธีอะไรกินหญ้าไปด้วยแล้วเอาสายตาชำเลืองดูลูกน้อยด้วย สังเกตจิตตัวเองในขณะนี้เรากำลังทำการงานอะไรอยู่เอาจิตตัวเองไปสังเกตเรื่องนี้ด้วยสังเกตอะไรสังเกตจิตที่กำลังรู้สึกขณะนี้มันกำลังรู้สึกอะไรอยู่ชำเลืองมองจิตตัวเองอะแม้เรากำลังทำการงานอยู่นะทำเหมือนแม่วัวเนี่ยชำเลืองมองดูลูกน้อยของตน กินหญ้าด้วยสายตาชำเลืองดูด้วย เอาสติโฟกัสจับให้ได้เป็นสิ่งสาระสำคัญที่สุดเป็นเรื่องสำคัญ เพราะหน้าที่เราภาวนาให้เต็มที่ เป็นนักรบของพระพุทธเจ้าเป็นออกสนามรบวิปัสสนาคือการออกสนามรบรับอาวุธของตัวเองให้ดีด้วยการศึกษาสุตตมยปัญญา มีความรู้พระพุทธเจ้ามากเท่าไหร่มีโอกาสในการพิจารณาธรรมมากเท่านั้นคล่องตัวมากเท่านั้นละเอียดละออมากขึ้นเท่านั้นต้องรู้สุตตะ รู้จากใครก็ได้รู้จากอาจารย์ก็ได้รู้จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ได้รู้จากตำรับตำราก็ได้แต่ต้องรู้ไม่รู้ไม่ได้เพราะไม่งั้นมันไม่รู้จะเอาอะไรไปพิจารณามันนึกไม่ออก ต้องรู้อาศัยความรู้ของพระพุทธเจ้ามาเป็นตัวรู้ให้ได้แล้วมันจะได้ละได้ ทำให้ได้นะ อย่าให้อาจารย์เสียแรงเปล่าในการสอนกูเหนื่อยมากอะเนี่ย แหกปากตะโกนเนี่ยนะ ต้องไม่เหนื่อยเปล่าอันนี้เป็นแก่นเป็นหลักแบบสรุปสั้นๆง่ายๆแล้วเอาไปปฏิบัติตามให้ได้เอาไปทำให้ได้ เราอย่าท้ออย่าถอยอย่าประมาท อย่าอ่อนแอ เราต้องลุยปาชาดะเลยไม่ต้องสนใจแพ้เอาใหม่ ทำไม่ได้ลุยเข้าไปอีกไม่ต้องสนใจกับสิ่งใดทำให้เต็มที่ทุกอย่าง เราเกิดมาตายครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแต่เราต้องทำให้มันครั้งสุดท้ายไม่ได้ให้ได้ถ้าทำครั้งนี้ให้เป็นครั้งสุดท้ายไม่ได้เราจะต้องทุกข์ร้อนเจ็บปวดแสนสาหัสทุรนทุรายไปอีกตลอดกาลยาวนานยากมากวันนี้เจอคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วเจอหลักธรรมแล้วรีบเร่งปฏิบัติให้เร็วที่สุดอย่าหยุดอย่ายั้งต่อการภาวนาทำความเพียรนี่คือสิ่งที่อาจารย์ฝากไว้ อนุโมทนากับทุกคนด้วยต้องไปแล้วจริงๆอนุโมทนาทุกคนนะขอบคุณทุกคนมากๆ